ก็ก็ดีก็ดีใจ
หลายคนเออหลายหลายคนแซวเลยว่าโฟมคือมาตาตัวจริงของเป็นหนึ่ง
เขินจังเลยครับ
เออ
เออ
ที่ไปยูนิเวิร์ส
อ๋ออ๋อที่ไป Universal
ขอโทษทีค่ะเออเป็นไงบ้างคะกระแส
ก็น่ารักดีครับก็ได้มีโอกาสเห็นแบบว่า feedback แล้วก็ในคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับคนก็แบบว่าชมว่าแบบน่ารักอะไรเงี้ยก็ก็ดีก็ดีใจ
หลายคนเออหลายหลายคนแซวเลยว่าโฟมคือมาตาตัวจริงของเป็นหนึ่ง
เขินจังเลยครับ
เออ
ครับ
เขาเขินไหมคะสำหรับตัวเขา
เขินไหมเหรอ เอ่อ
ถามยัง ได้ถามไหมเออ
ยัง
feedback
เออยังไม่ได้ถามเดี๋ยวผมกลับไปถามให้
เออ
Feedback จากเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราลงแล้วมีคนแซวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาเขาโอเคไหมหรือว่ายังไง
ผมว่าก็ดีใจครับผมว่าน่าน่าจะดีใจแหละที่แบบว่าพอคนลงไปแล้วก็แบบว่ามี feedback แบบเออชมหรือว่าชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีดี
เห็นไหมแฟนๆก็แบบอยากให้แบบว่ามีด้วยกันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ตั้งใจอย่างนั้นไหมคะเจม
ก็คือเปิด
ก็เดี๋ยวกำลังลองหาก็แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไปเที่ยวหรือว่ามีอะไรเงี้ยครับมันก็มีโอกาสแบบติดๆกันมาอยู่แล้วอะไร
คือเราจะเต็มที่เลยไหมเพราะก่อนหน้านี้เราก็แบบยังแบบเบาๆยังยั้งมือบ้างยังไม่คลั่งรักเท่าไหร่ถึงจะคบมานานแล้วแต่
เออเหมือนพอได้เปิดแล้วไง
ครับ
พอเปิดแล้วกระแสมันดีเราก็แบบเออ เป็นที่ของเราแบบนี้
ผมว่าก็น่าจะเป็นปกติในแบบว่าที่ผมทำอะไรเงี้ยครับก็น่าจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆน่ารักดี
แต่ไม่ถึงขั้นบอกพี่บอยใช่ไหม
พี่บอย พี่บอยเขา
อืม เขาเต็มที่ไง
หรือหรือว่าเราทนไม่ได้กับคู่อื่นที่
อันนี้คืออะไร
เออเออ
เขาแบบว่าเอ้ยแซงหน้าเราไปเยอะอย่างเงี้ยคุณเจมส์ก็เลยเอาบ้าง
มาเลย
อ่า
เออ
มันไม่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 มีเลยครับผมว่ามันก็เป็นแบบว่าความน่ารักแล้วก็เป็นแบบว่าอ่า
อืม
โอกาสและความเหมาะสมที่ออกมาแล้วทุกคนก็แบบ happy ก็ดีมากๆเลย
ยังยังยังมีเตรียมไว้ที่จะลงอีกเยอะไหม
ยังไม่ได้มีสต็อกไว้เลยครับ
อย่างอย่างโฟมเองเป็นคนขี้เขินไหมครับเวลาถ่ายรูปคู่หรือทำอะไร moment แบบน่ารักน่ารักกับเราอย่างเงี้ยพี่เจมส์
อ๋อเขาเขาเป็นคนเอ่อก็ค่อนข้างขี้เขินครับคนขี้เขินแล้วก็แบบว่า ก็ต้องแบบว่าดูว่าแบบ ถ้ามันคือเขาคือเขาเป็นคนที่ไม่ที่ที่ไม่ได้แบบว่าเป็นสาวหวานอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบว่าแต่ว่าแต่ว่าเวลาแบบ react อะไรก็จะดูแบบตลกตลกหน่อยแต่ว่าเฮฮา
แต่เวลาจะถ่ายอะไรอย่างงี้ไม่ต้องแบบว่าโอ๊ยขอร้องอ้อนวอนอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เออ
อืม
ปกติ
อย่างแฟนคนอื่นเขาจะขี้แกล้งแฟนเราเรามีมุมนั้นไหมแบบว่าถ่ายแบบรูปแฟนตอนหลุดๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีเลยครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขาจะว่าไหม
อ่ะ
เขาว่าเขา
หรือว่าเราหรือเราไม่กล้าหรือเปล่าเจมส์หรือเราไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้มีแบบว่าถ่ายรูปเลยนะ
เราเราคบมานานผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเขาพิเศษตรงไหนบ้าง
เขา
สำหรับเราอ่ะ
เขาพิเศษตรงไหน
ใช่สำหรับเรา
เอ่อ ผมว่าก็น่าจะเป็นเป็นความธรรมดาแหละครับหมายถึงว่าคือความผมว่าความความธรรมดามันเป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษแล้วพอแล้วพอมันมาอยู่ด้วยกันมันคงมีมีจุดอะไรบางอย่างที่ทำให้คลิกกันแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นจุดที่สบายใจเป็นแบบ sweet spot อะไรอย่างเงี้ยครับก็มันมันก็เลยเป็นความเป็นความ happy ของคู่เรา